สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชมนะครับ รถหัวลาก 10 ล้อสองเพลา hinovictor เครื่อง 344 แรงม้า ปี 65 นะครับ สภาพด้านหน้า ไม่มีชนหนักนะครับ รอยมาร์กสีชัดเจนนะครับ รถสภาพเดิมๆ ไม่เคยทำสีมานะครับ สภาพห้องโดยสารนะครับ อุปกรณ์ครบ สะอาด เลขไมล์ 35,000 กว่าโลครับ ระบบ EQ ซัง ฮีโน่ยังใช้งานปกตินะครับ สภาพข้างนอกนะครับแชสซีสวยตลอดเส้นนะครับ มีระบบ PTO ให้นะครับ ยางเต็ม ระบบเบรกแห้ง ใครใช้อยู่หาอยู่นะครับ สนใจโทรมานะครับผม 094-282-4193 ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม